สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวคลุกกะปิค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูวัตถุดิบกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบวันนี้นะคะก็จะมีไก่ ไข่ หอมที่เหลือจากยำวันนั้น แล้วก็มีมะม่วงค่ะ มีพริก มะนาว ผักชีต้นหอม แล้วก็แตงกวาค่ะ แล้วก็มีกะปิ มีข้าวค่ะ กะปิที่ต้องใช้เป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่จะใช้ในการทำไก่หวานก็จะมีน้ำมันหอย น้ำมัน น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลค่ะ อาจจะมีซีอิ๊วดำตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็มีกระเทียมค่ะ เดี๋ยวตองจะมาเริ่มจากการเจียวไข่กันก่อน แล้วตองก็จะมาเริ่มเจียวไข่ค่ะ ต้องใช้ไข่2ฟอง แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไข่นะให้เข้ากัน แล้วก็เอาไข่ลงกระทะเลย แล้วก็ทำไข่ให้มันบางๆค่ะ โดยการกลิ้ง เริ่มผัดไก่ต่อได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมเสร็จแล้วผัดแล้วก็ใส่ไก่ ใส่น้ำค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาไก่หวานนะที่ต้องทำไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมา หั่นไข่เจียวให้มันเป็นเส้นๆค่ะ หั่นไข่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตองจะไป ผัดข้าวค่ะ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวค่ะ แล้วก็กะปิที่ผสมน้ำ ใส่ข้าวค่ะ ใส่น้ำมันก่อนแล้วก็ใส่ข้าว ข้าวค่ะ แล้วก็ มะนาว พริกนิดหน่อย หอม ฉีกด้วยนิดหน่อย มะม่วงค่ะ แตงกวา ไข่ค่ะ แล้วก็ ไก่ค่ะ ผักชีต้นหอมโรยหน้านิดหน่อย ต้องก็ทำข้าวคลุกกะปิเสร็จแล้ว ขอตัวไปกิน ข้าวคลุกกะปิก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ